เราจะสร้างมหานครแห่งความเท่าเทียมที่ทุกคนเท่ากัน มีผู้นำและสสที่รับผิดชอบรับฟังเสียงของประชาชนอย่างแท้จริง เราต้องสนับสนุนให้สังคมให้รางวัลคนขยันคนอดทนคนตั้งใจและคนทำมาหากินอย่างสุจริต เรารับไม่ได้กับระบบเส้นสายที่ทำให้คนจำนวนมากเข้าไม่ถึงโอกาส และเรารับไม่ได้ที่เห็นมาเฟียในเมืองไทยประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่รัฐ สิ่งเหล่านี้ล้วนก่อให้เกิดวิกฤตศรัทธา ประชาชนรู้สึกว่ารัฐ ไม่ใช่ที่พึ่งอีกต่อไป รัฐบาลพรรคเพื่อไทย จะเข้ามากอบกู้วิกฤต ทำให้เสียงของทุกคนเท่ากันคนทุกกลุ่มได้รับการยอมรับได้แสดงออก ทำให้รัฐกลับมาเป็นที่พึ่งของประชาชนคนไทยและแขกที่มาเยือน ท่านว่าที่ผู้ประสงค์ลงสมัครสสทุกท่านครับ คนกรุงเทพล้วนฝากความหวังไว้ในมือของท่านทุกคน ความหวังที่จะทำให้คนกรุงเทพที่จะทำให้กรุงเทพกลับมาเป็นเมืองสำคัญทางภูมิรัฐศาสตร์ เป็นศูนย์กลางการบริหารและเป็นที่พึ่งของประชาชน ความหวังที่จะทำให้กรุงเทพเป็นมหานครที่รุ่งโรจน์อีกครั้งมีบทบาทสำคัญในเวทีโลก ความหวัง ที่จะนำความภูมิใจของคนกรุงเทพกลับมา ทำให้ประเทศไทยเป็นเสือตัวที่ห้าของเอเชียอีกครั้ง ท้ายนี้ ผมขออวยพรให้ทุกท่านได้รับเลือกตั้งแบบแลนสไลด์ เข้าไปทำหน้าที่ในสภา ทำให้สวสองร้อยห้าสิบคนได้ทำตามฉันทามติของประชาชน สนับสนุนให้พรรคเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาล ทำให้ความหวังของคนกรุงเทพเป็นจริง และส่งต่ออนาคตที่ดีกว่าให้กับลูกหลานของเราทุกคน
และนี่คือความหวังของคนกรุงเทพฮะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้เศรษฐาทวีสิน
เขาหาว่าพวกเราสุดโต่ง เขาหาว่าอนาคตใหม่มันสุดโต่งก้าวไกลมันสุดโต่งจังเลย สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดตั้งแต่ตั้งพรรคจนถูกยุบพรรค เพราะเด่นดังเกินไปเขาเลยยุบพรรคผม ตั้งแต่ตั้งพรรคอนาคตใหม่จนถูกยุบพรรค อุดมการณ์นโยบายพรรคก้าวไกลไปสานต่อทุกอย่างเรียนรู้เห็นแล้วเอามาประยุกต์ใช้กับสังคมไทยจากประเทศที่พัฒนาแล้วทั้งนั้น เรียนรู้มาจากญี่ปุ่นเรียนรู้มาจากเกาหลีเห็นของดีที่อังกฤษหยิบมาประยุกต์ใช้อะไรดีที่ฝรั่งเศสหยิบเข้ามาไปเห็นอเมริกาเขาพัฒนายังไงหยิบเข้ามาใช้อยากให้ประเทศไทยเจริญก้าวหน้าเหมือนอย่างประเทศที่พัฒนาแล้วเขาหาว่าผมสุดโต่ง ผมถามกลับว่า ใครที่เคยไปต่างประเทศสิ่งที่ผมพูดเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่เขาเป็นกันอยู่ทุกวันในประเทศที่เจริญแล้วเหรอ มันเป็นสิ่งที่เรียบง่าย ที่ประเทศที่เจริญแล้วเขาทำกันทุกวัน แต่อยู่ที่นี่สุดโต่ง ผมถามกลับครับคนที่กล่าวหาแล้วว่าสุดโต่ง มันล้าหลังหรือเปล่า เหตุผลที่พวกเขาไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงไม่อยากให้สังคมไทยก้าวหน้ามันมีเหตุผลเดียวและเป็นเหตุผล ที่ผมพูดไว้ตอนแรกว่าโครงสร้างสังคมแบบนี้มันเอาเปรียบคนส่วนใหญ่ของประเทศ และพวกเขาได้รับประโยชน์จากโครงสร้างสังคมแบบนี้เขาจึงไม่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลง เขาจึงไม่ต้องการเห็นความก้าวหน้า เลือกตั้งครั้งนี้โอกาสอยู่ในมือท่านเราจะสู้ทุกครั้งเราจะสู้ทุกการเลือกตั้งเราจะสู้ทุกโอกาสเพื่อผลักดันความฝันของพวกเราให้เป็นจริงสร้างคนไทยสร้างสังคมไทยที่เสมอภาคเท่าเทียมกันพาประเทศไทยไป